แม้ท่านโซจิโร่ ขอบคุณมากที่สละเวลามาในวันนี้นะขอรับ ไม่หรอกขอรับ ข้าเองก็ต้องขออภัยที่มาทักทายช้า แถมยังได้รับการต้อนรับด้วยชาอีก ช่างน่าละอายใจยิ่งนัก ไม่เลย ฝากดูแลลูกสาวของข้าต่อไปด้วยนะขอรับ พ่อของจิโย โนริโอขขอรับ ข้าเองก็เช่นกัน เอ่อ ก่อนจะกลับ ขอข้าใช้ห้องน้ำหน่อยจะได้ไหมขอรับ ได้สิ เชิญตามสบายเลย เออ แล้วจิโย เจ้ายังไม่มีลูกกับท่านโซจิโร่เลยสินะ
อะ
ตระกูลยูอิเป็นผู้มีพระคุณต่อเราอย่างมาก เราควรรีบสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่อาจตัดขาดเสียตั้งแต่เนิ่นๆ ลูกสาวที่น่าตายและไม่เก่งเรื่องเอาใจใครแบบเจ้า จะถูกหย่าร้างเมื่อไหร่ก็ไม่แปลกหรอก
เจ้าค่ะ
แล้วนี่มันอะไรกัน ชานี่ชืดชะมัด แม้แต่ชงชา เจ้าก็ชงให้ดีไม่ได้หรือ
ฮะ อะขออภัยด้วยเจ้าค่ะเผลอทำแบบที่ชินไป
เหรอ อย่าบอกนะ ว่าเจ้าให้ท่านโซจิโร่ดื่มชาแบบนี้ทุกวันน่ะ งี่เง่า ไปชงมาใหม่เดี๋ยวนี้
เจ้าเจ้าค่ะ อะ
เหรอ จิโย เป็นอะไรไป โอ้ ท่านโซจิโร่ ขออภัยขอรับ ข้าบอกให้จิโยไปชงชามาใหม่ เพราะชาที่นางชงไว้ชื่อเสียแล้วขอรับ อืม งั้นเหรอ ต้องขอโทษแทนลูกสาวของข้าด้วยจริงๆ ไม่เลยขอรับ จิโยมักจะชงชาอุ่นๆให้ข้าเสมอ ข้าเป็นคนลิ้นแมวเด้อขอรับ ขออภัยที่ไม่ได้บอกก่อนนะขอรับ อ๋อ อย่าอย่างนี้นี่เอง ขออภัยด้วยขอรับ แต่ถึงกระนั้นข้าก็เป็นห่วงว่าลูกสาวของข้าจะสร้างความเดือดร้อนให้ท่าน จิโยทำอะไรที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าท่านโซจิโร่หรือไม่ขอรับ นางเป็นลูกสาวที่ไม่เอาไหนนัก ไม่รบกวนเลยขอรับ ข้าเห็นจิโยจับผู้ชายทุ่มมาหลายครั้งแล้ว ฮะ จิโยทำเรื่องเช่นนี้ต่อหน้าท่านโซจิโร่ได้ยังไงกัน <laughs> หญิงสาวที่ทุ่มชายตัวโตเนี่ย ครั้งแรกที่เห็นข้ารู้สึกสะใจไม่น้อย ข้าเองก็ไม่เคยเจอหญิงสาวที่ทำแบบนั้นมาก่อน จึงรู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมากขอรับ เพราะงั้น แม้ข้าจะเป็นคนไม่เอาไหน แต่ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างบุตรสาวอันเป็นที่รักของท่านพ่อตลอดไป ข้าขอฝากตัวด้วยนะขอรับ ก็งั้นหรือ ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่เขากลับชอบจิโยในแบบที่นางเป็น มีผู้ชายเช่นนี้ด้วยหรือ ข้าคิดผิดไปจริง
อืม
ๆ ขอโทษนะ จิโย เพราะข้าทำให้ท่านพ่อตาต้องเป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเรา ข้าจะพยายามให้ท่านพ่อตายอมรับข้าให้ได้ เพราะสามีที่เจ้ามาแต่งงานด้วย เป็นคนอย่างข้า ท่านพ่อตาคงรู้สึกว่าข้าไม่น่าไว้วางใจนัก
ข้ามีความสุขมากที่ได้แต่งงานกับท่านเจ้าค่ะ
ปะเป็นอะไรไปเหรอ จิโอ สะดุดอะไรหรือเปล่า
อืม
จิโอคิดว่าอย่างน้อยก็อยากให้เขาเลิกซื่อบื้อได้แล้ว